แหล่งโปรตีนสำหรับชูการ์ไกลเดอร์นะคะ แมลงหาได้อย่างกว้างขวางนะคะ โดยปกติแล้วผู้เลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์จะให้ชูการ์ไกลเดอร์กินหนอนนก หนอนแว็ก และหนอนยักษ์นะคะ แมลงเป็นส่วนสำคัญของอาหารชูการ์ไกลเดอร์ในป่า โปรตีนอื่นที่ทดแทนได้สามารถให้ได้เป็นบางโอกาส เช่น ไข่ต้ม ไก่ต้ม และก็กุ้งต้มนะคะ วันนี้เราจะมา ต้มอกไก่ให้ ชูการ์ไกลเดอร์ของเรานะคะ อันนี้อกไก่ซื้อมาจากแมคโครนะคะ แล้วก็เอาหนังออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เอาต้มไม่ต้องปรุงนะคะ ต้มจนสุก แล้วก็ พักไว้ให้เย็นนะคะ ค่อยเอาให้ชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ก็ให้แทน โปรตีนจากหนอนได้นะคะ จะเป็นอกไก่ต้ม กุ้งต้มก็ได้ค่ะ นี่นะคะ พอต้มเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้อกไก่ของเราก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยละชิ้นนะคะ 1ถ้วยต่อ1กรงนะคะ ถ้าใครจะฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือให้เขา ฉีกเองนะคะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ กิโลละ 50 บาท ใครที่ไม่กล้าหยิบหนอนก็ ให้เป็นตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ อกไก่ต้ม ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็น normal นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ลูกผึ้งออกจากกระเป๋านะคะ ส่วนข้างในนี้ก็เป็นโมซาอิผู้นะคะ เป็นพ่อพันธุ์นะคะ ลูกเขา2ตัวอยู่ข้างในนะคะ เป็น พายรีเวิร์ดแล้วก็เป็น normal หลุดโมนะคะ กำลังกินไก่ต้ม กรงนี้เป็นลูกโมซาอิผู้2ตัวนะคะ พ่อแม่เขาก็เป็นโมซาอินะคะ อันนี้เป็นลูกคอกที่2นะคะ คอกแรกให้เป็นพายนะคะ ลูกเขาก็ ออกมาแทะกล้วยกับพ่อแม่นะคะ อันที่จริงก็จะแยกแล้วค่ะ แต่ว่ามัน ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ก็เลยยังไม่แยกนะคะ เดี๋ยวจะขาดความอบอุ่นจากแม่เขานะคะ ก็เลยให้อยู่กับแม่ก่อนนะคะ ไก่ต้มนี่ให้กินอายุ4เดือนขึ้นนะคะ ถ้าต่ำกว่า4เดือนไม่แนะนำนะคะ เดี๋ยวจะท้องเสียท้องอืดอะไรอย่างนี้นะคะ กรงนี้เป็น พ่อโมซาอินะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่ไวท์เฟสนะคะ ตอนนี้กำลังท้องอยู่ค่ะ ไม่ใช่ท้องสิ ตอนนี้คือลูกเขาออกไปอยู่ในกระเป๋านะคะ กำลัง ก็ใกล้จะโผล่ออกมาแล้วนะคะ คือกระเป๋าหน้าท้องก็โตมากแล้วนะคะ นี่นะคะ กระเป๋าหน้าท้อง โตมากแล้วนะคะ เดี๋ยวประมาณน่าจะ อีก1อาทิตย์2อาทิตย์ ก็น่าจะโผล่ออกมาแล้วอะค่ะ บ้านก็มีเด็กๆอยู่ 22 กรงนะคะ ก็มีลูกๆของเขาอีก น่าจะอีกประมาณ3กรงนะคะ ที่จะขึ้นเพิ่ม ก็เป็นหลานๆที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะจับเข้าคู่เดี๋ยวรอให้เขาโตก่อนนะคะ รอให้เขาโตแบบหางฟูก่อนก็จะจับแยกแม่ออกมาแล้วก็ จับคู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ พามาดู ชูการ์ไกลเดอร์นะคะ แล้วก็ ต้มอกไก่ให้เขากินนะคะ เป็นมื้อเย็นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ